ฮัลโหลทุกคนทักทายสบายดีเด้อวันนี้เนาะเราจะมาเห็ดแคนแบบเออเดียวเราจะเอาขึ้นเอาหุกไนไหนเบิ่งเด้อทุกคนเด้ออ่าเริ่มต้นเนาะแคนตัวนี้ยาวเด้อทุกคนเด้อยาวรวมเบิดทางหัวแคนเนาะตัวนี้จะบริ้เป็นแคนอ่าหูดอ่าตัวนี้จะเป็นแคนพอดีเด้อทุกคนเด้อตัวนี้เนาะยาวสาเซนอ่าปากแคนเนาะสามสิบเซนเด้อทุกคนเด้อข้าไปเบิ่งกันเลย อ่าหลังจากนั้นเนาะทุกคนเท่ากับแทกออกมาจากหัวแขนเนาะอ่าหัวแขนเนาะหาเส้นเลยทุกคนเ้อข้างนี้เนาะข้างนี้อกอ่าหาเส้นคือกานเนาะจะเห็นสองจีบเด้อจากน like ี้ลงมาเนาะก็หาเส้นอ่าจากนี้ลงมาอีกหาเส้นแล้วเท่าก็แยกมาเนี่ยทุกคนเออแล้วเท่าก็มาแยกเด้อมาแยก ตี่เนี่ยแต่ทุกคนเด้อเฮาจะตีลงาหานี่เลยหามุมตัวนี้เลยาทุกเส้นเนาะเฮาจะตีลงหามุมตัวนี้แล้วเฮาก็ตัดแยกด้ทุกคนเด้อเฮาก็ตัดแยกเนาะอ่ามันจะมีอยู่2จีบเด้อแค่นี้เด้อเดี๋ยวเฮาสิแยกให้เบิ่งเด้ออ่าทุกคนหลังจากนั้นเนาะเฮาก็มาแยกเด้อทุกคนเด้อมันจะแยกอยู่2เนาะ2 2เนาะอแยกตัวนี้เนาะก็ีแยกทําบิดเนาะอ่าเฮาก็เอา หกเซ้นทุกคนเด้อเพื่อเป็นจีบเนาะอ่าแล้วแต่ผู้ใดอยากได,ได้จีบใหญ่กว่านี้ก็ได้เด้อทุกคนเด้อแต่มโมว่าซัมนี่เนาะน่าจะแบบว่าพอดีงาม,มานะทุกคนเนออมันจะยืนสองสองเนาะสองละหกเซนอ่าถ้าผู้ใดอยากได้ให้แครนแบบว่ายกขึ้นแต่สามารถยกขึ้นได้เด้อ แต่ตัวนี้น้อโมจะบอกเอาแขนยกเอาแขนธรรมดาเนาะแต่ว่าเป็นจีบแขนได้ทุกคนเด้อแยกแบบนี้เลยข้างนี้เนาะข้างนี้ค่ะอันนี้กลางแขนนาบริเอหัวแขนเนาะทุกคนนี่ตัวนี้ตัวเ้นกลางเนาะหอบบริแยกได้ตัวนี้เด้อหลังจากนั้นกระสิเป็นหนาตาประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะเขาก็มาจับจีบเขาแบบนี้เลยทุกคน่าจับทามาแบบนี้แล้วก็จับทามาแบบนี้ได้ทุกคนเด้อ แบบนี้เนาะอ่าแล้วเขาก็ใส่เวลาเขาเห็ดแล้วเนาะเขากใส่กระดุมวงนี้อ่าติดกระดุมวงนี้ก็ได้เลยทุกคนเลยอือ็แบบแล้วสำเร็จเลยสำเร็จเรียบร,ร้อยแขนก็นจะออกมานี่แบบนี้ทุกคนนี่ใส่แล้อ่าจะเป็นจีบเนาะ จีบทั้งรุ่มแบบนี้